นักเรียนทำความเคารพสวัสดีครับครู
สวัสดีค่ะนักเรียนอ่ะทุกคนนั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณครับครู
อ่ะทีนี้ช่วงบ่ายกินอิ่มแล้วนะคะไม่หย่อนทีนี้เรามากระตุ้นขยับสมองให้ร่างกายของเรา เปล่งปลั่งอ่ะมาทีนี้ไปเล่นบริหารร่างกายสมองกรรไกรใส่เข้าไหมไหม สอนไปแล้วใช่ไหมเอาพร้อมไหมพร้อมไหม โอเคเอาพร้อมอันนี้กระจายไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาท
ห้าสิบ
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรอ่าทุกคนพร้อมยืนตรงมาดูว่าใคร
ผู้หาผู้บอลนั่นก็ต้องบอกยืน
อ่ะไม่ไม่นั่งตรงค่ะหนึ่งสองสามกรรไกรไข่ ขอไปขอไปสติยังไม่มาอ่ะถ้าให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างนี้คือสติไม่มาอ่า
ผู้อะไรกันกูว่า
ใช่ใช่สติไม่มาเอาใหม่ใหม่นะหนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรโอเคทุกคนพร้อมแล้วทีนี้ครูจะให้ทายคำถามทายว่าอะไรเอ่ยหลังคาทีนี้ หนึ่งสองสามตอบเลยค่ะ เอาขอภาษากลางภาษากลางเรียกว่าอะไรมดค่ะต่อไปโอกาสขอเปิดอีกนะคะคุณได้สิเปิดอีกหนึ่งครั้ง สามเก้า ลูกเออภาษาอีสานภาษาถิ่นเรียกว่า งัวถูกต้อง หมดคะแนนทีนี้ต่อไป รู้หรือไม่อ่ะอันนี้คือคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ เรียกอะไรต้นไม้ ปลูกไม้เราเรียกปลูกไม้ อ่า โอเคเอาทีนี้ภาษาอันนี้ภาษากลางภาษากลางเรียกว่าอะไร ภาษาอีสาน งัวโอเคอ่ะต่อไป ภาษากลาง เป็นคนหมดเลยเป็นของหมดเลยภาษากลาง ภาษาจีน โอเคต่อไปภาษากลางภาษาจีนฮอนโอเค อ่ะต่อไปมีกิจกรรมให้ทำอีกแล้วนี่เป็นกิจกรรมเก็บคะแนนเช่นเคยกิจกรรมอ่ะอ่านพร้อมกันที่กิจกรรมอะไร ใช่แล้วทีนี้ อะไร อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้พอครูขึ้นมาปุ๊บ อ่ะให้เราฟังฟังฟังกติกาการตอบคือตึ๊บตึ๊บตึ๊บยกมืออย่างนี้เลยนะช่วยกันนะแล้วก็ทีนี้ ภาษาอังกฤษเดี๋ยวหา อ่ะอย่างเช่นให้ตัวอย่าง ครูวางนั่นค่ะคือตัวตรง รอหนึ่งรอสองทำแบบนี้ดิ อ่ะอ่ะกลุ่มนี้ทำก่อนทำแบบนี้ก่อนโอเควานถูกต้องวานภาษาอังกฤษเรียกว่า whale whale อ่ะวาน whale อ่าวานแปลว่าอ่านว่า whale ต่อไป แล้ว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  อ่าขอกลุ่มนี้ตอบอะไรลูกโอเคงั้นให้สองกลุ่มเลย
เมื่อกี้ก็ได้ชี้หนึ่งก็ได้
อ่ากลุ่มไหนก็ได้โอเคต่อไปต่อไปไปอย่างรวดเร็วค่อยมาโค้งคะแนนกันทีหลังปุ๊บ วอวอ ขอไปอีกครั้ง อ่ะกวางกวางภาษาอังกฤษพูดเรียกว่า
เล่นเนี่ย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 เรีย
เรียกได้หรืออ่านว่าเรีย เรียกวางเรียกวางถูกต้องเรียกวาง
เรียก สองเป็นสี่แล้ว
หนึ่งสองสามเกณฑ์จับแดงไว้ก่อน
สี่
ตรงนี้
เบอร์โล
ต่อแถว
ไปพวกนั้นเรียง
ยังไม่ถูก
อ๋ออ๋อ
ตัดคำหนึ่งออกก็จะถูก
แถว
ถูกต้องแถวของกลุ่มสองหนึ่งอ่ะแถวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรกลุ่มหนึ่งให้คะแนน
สี่ รองเบล
อ่านว่าอะไร
โลโรโร
round
นาวนาว
round แปลว่าแถว โอเคต่อไป กลุ่มหนึ่งตั้งสติดียังไงก็ตกไปก่อนเราไม่รู้ก็ตกไปก่อน ปุ๊บ
โต๊ะ
กลุ่มนี้อ่ะมา
ไอ้ทำภาษาโอเค
อะไรนะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
โต๊ะมั่นใจในคำตอบนั่นคือคำตอบที่ถูกต้องอ่ะพร้อมกันโต๊ะ table
โต๊ะเทเบิล
โต๊ะ table
เทเบิลเทเบิล
โอเคคำต่อไป
เทเบิล
ตั้งสติดี หนึ่งสอง กลุ่มนี้
นก
นกอ่ะกลุ่มนี้ถ้าตอบได้จะให้คะแนนสี่เป็นกลุ่มนี้นกภาษาอังกฤษว่าไง
เบอร์
bird อ่ะกลุ่มนี้ยังไม่ตอบ หนึ่งสองสาม กลุ่มนี้
สอง
สองใช่เหรอนั่นคือคำตอบที่ถูกต้อง ของภาษาอังกฤษว่าอะไรให้คะแนน
เอา
ทีมอ่ะสอง อ่ะทีมอ่ะต่อไปคำ นี่ อ่ะกลุ่มนี้ได้มา ลาภาษาอังกฤษพูดว่า อ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องผมให้เด็กหน่อยโอเค กลุ่มนี้อ่ะต่อไปนี่เรียกภาษาอังกฤษว่ายังไง crowd crowd โอเคโอเคต่อไปต่อไปอันนี้ตีเขียนเลยตีเขียนเลย อ่ะกลุ่มนี้ได้ บุคคลเป็นคำตอบที่ อ่าเป็นนักเรียนเนี่ย เราเป็นนักเรียนเราเป็นบุคคลไหม อ่าถูกต้อง บุคคลก็อ่ะบุคคล person person บุคคล โอเคเอาต่อไป อ่ะกลุ่มนี้ ต่อไปลูกค่ะ อ่ะภาษาอังกฤษเรียกว่า picture พูดตามผม picture รูปภาพโอเคกลุ่มหนึ่งอ่ะเราเก็บคะแนนกันมาพอสมควรแล้ว อ่ะเมื่อกี้ใครจำได้บ้างว่าเราเห็นคำศัพท์อะไรไปบ้าง
มีผ้ามีนกมีมีปลามีวามีบุคคล
อ่ะทีนี้
บริเวณบริเวณแล้วก็อะไรวะ
โอเค ทีนี้ครูจะให้แต่ละกลุ่มตัวที่ไม่ซ้ำกัน ออกมาครูจะแจกบัตรนี้ไป แล้วให้เราไปแยกซิว่ามันอยู่ในมาตราแม่ไหนอ่ะอันนี้อันนี้ก่อนเราเรียนไปกี่มาตราคะ
สาม สี่
สี่มาตราถ้าใครสังเกตก็จะเห็นครูเขียนไว้แล้วมีอะไรแปลกๆมาไหมที่ครูยังไม่
แปด มีแม่โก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 
อ่ามีกี่มาตรามีกี่มาตราที่เรายังไม่สอน สามโอเคตอบเก่งมากนี่คุณครูจะแจกบัตรคำสั่งนี้ไปแล้วให้พวกเราเอาไปติ๊กติ๊กไปเขียนลงที่ว่าคำไหนมาตราแม่ไหน
ผู้ผาทำไมเราไม่มีน้ำตาล
นะนี่ไงเขาจะเอามาให้เรา ไม่เก็บเอาไปที่การเก้าแถบหนึ่ง
ตัวไหนไม่มี
สองสี่เหรอ ห้า เก้าโอเคครบ อะไร เจ็ดแปดเก้าอ่ะ อันนี้ให้เราครูฟังแล้วพิจารณาคำในของตัวเองที่ได้ไป เอาไปเขียนซิว่าคำนั้นมาตราไปไหนแบ่งกัน ไป
แม่คน เหรียญแม่กล แม่กลเหรียญ
อ่ะมีอีกมีอีกมาอีก อ่ะมีแบบนี้ ให้เวลาห้านาทีนะแต่ละกลุ่ม เดี๋ยว เราเรียกออกเดี๋ยวนี้ ลองพิจารณา
หยุด ขาปากกาไม่ออกค่ะ
แล้ว
เนี่ยไม่โต
อ่ะต่อใช้กันค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไม่อ่ะลองเป็นลองพิจารณาดูสิเอาใส่ลงใส่ใครพิจารณาเสร็จแล้วมาคืนคุณครูอ่ะคนไหนเสร็จก่อนเดี๋ยวมาดูกัน เหลือหนึ่งนาทีห้าสิบสาม เขียนความจริงนะคะอ่ะไม่มีตรงมาตราเลยถูกไหมอ่ะทีนี้มันมีมาตราตัวสะกดที่ครูบอกไปว่ามันตรงมาตรากับไม่ตรงมาตราทีนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าสิ่งที่เราใส่ไปมันถูกต้องหรือไม่เดี๋ยวก็ดูก่อน อ่าดูก่อนนะ อ่ะต่อไป ครูจะใช่หรือไม่ว่าครูจะมาสอนเรื่องวันนี้มาตราแม่ไหนบ้าง
แม่โคโตโคโตแม่โอแม่โอแม่
อ่าเด็กๆครูสอนมาตราแม่ไหนบ้างแม่วันนี้ครูจะสอนมาตราแม่ไหนเดี๋ยวแล้ว
แม่
แม่ก้นอ่ะถูกต้องอ่ะแม่อีกนึงอีกนึง
แม่
แม่กบอ่ะแม่อีก
แม่โกแม่โก
แม่กบอ่ะใช่แล้วถูกต้องนักเรียนมีไหวพริบสังเกตดีมากเพราะว่าแม่เห็นสอนแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นเพิ่มเติมที่เราไม่เคยเรียนทีนี้มาดูกัน แม่กบ กอไก่อ่ะกอไก่เป็นพยัญชนะเป็นพยัญชนะตัวสะกดที่ตรงตามมาตราเพราะเป็นแม่กบส่วนขอไข่คอควายคอระฆังออกเสียงคล้ายๆตัวสะกดจะเป็นขอไข่แต่ว่าตัวมันจะไม่เป็นขอไข่เพราะฉะนั้นขอไข่คอควายคอระฆังจะเป็นพยัญชนะตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราอ่ะส่วนกอไก่เป็นพยัญชนะตัวสะกดที่ตรงอะไร
ตรงมาตรา
ส่วนขอไข่คอควายคอระฆัง
ไม่ตรงมาตรา
อ่าไม่ตรงมาตราทีนี้อันนี้คือ พยัญชนะตัวสะกดในมาตราแม่กบทีนี้เราครูมีเพลงมาฝากให้จำจำขึ้นใจอ่ะครูจะเล่าให้ฟังก่อนครั้งหนึ่งพร้อมกันนะตั้งใจฟัง มาตราแม่กบมาตราแม่กบไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสารานสุขใจสารานสุขใจโยเกงเลขหกโยเกงเลขหก เมฆโลกโชคเมฆโลกโชคตัวสะกดด้วยแม่กบตัวสะกดด้วยแม่กบมีสี่ตัวมีสี่ตัวเอาก็ไม่ทีนี้ ทีนี้ทำท่าด้วยนะทำท่าไปแล้วอ่ะลืมเลยลืมเลยไม่ได้ทำท่าอ่ะพร้อมอ่ะพร้อมกันก่อนได้หนึ่งสองสาม
มาตราแม่กบมาตราแม่กบไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวาน
ตีดังกังวาน สาราน
สารานสุขใจสารานสุขใจโยเกเลขหกโยเกเลขหกเมฆโลกโชคเมฆโลกโชคตัวสะกดด้วยแม่กบตัวสะกดด้วยแม่กบมีสี่ตัวมีสี่ตัว
ตัวสะกดด้วยแม่ อ่ะทีนี้เพลงบอกแล้วว่ามีสี่ตัวมาตราแม่กบมีตัวอะไรบ้าง
มาตราแม่กบกไก่
กอไก่อะไรอีก
ขอไข่คอควายคอระฆัง
ถูกถูกต้องโอเค โอเคอ่ะต่อต่อต่อไปมาตราแม่กบผ่านแล้วทีนี้มาตราแม่กบอ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้เช่นคำว่ากอไก่คำว่า
เลือกรักเล
อ่ะต่อไปขอไข่สะกดมีคำว่าอะไรบ้าง
เมฆ
และอื่นๆอ่ะต่อไปข้อไข่เป็นตัวสะกดมีคำว่า
บ้านวาน
อ่ะต่อไปข้อละคำโอเคผ่านไปแล้วจับนะมีให้เล่นอยู่อ่ะทีนี้คุณนับพยางค์ก่อนระหว่างกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองอ่ะ
เมฆ
อ่ะ หน้าตาตัวสะกดน้องเป็นตัวสะกดครูยกตัวอย่างคำว่าอะไรบ้างกลุ่มหนึ่ง
บ้านร้านวัน
อืมไม่ได้ยินเลยให้ทำนั่น
บ้านร้านวัน
น้องผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง
ชาวนา
อ่ะทำนะต่อไปกลุ่มสองนอนเรียนตัวสะกดมีคำว่าอะไรบ้างนะ
บริเวณ
อ่ะต่อไปรอจานตัวสะกด
อาจารย์เน
อ่ะต่อไปรอลิงตัวสะกดกลุ่มหนึ่ง
จักรวาล
ทานโอเคอ่ะต่อไปรอจุฬากลุ่มสอง
จาวา
ลาวาอ่ะรอจุฬาตัวสะกดตัวสะกดอยู่ตำแหน่งไหน
อะไรนะ
ตัวสะกดจะอยู่ตำแหน่งไหน
สุดท้าย
สุดท้าย ต่อไปเป็นกิจกรรมวงล้อเสียงทายมาตราตัวสะกดทำให้ดี อ่ะให้คุณครูจะแจกไว้ก่อน ทีนี้ให้พวกเรา เขียน mind mapping รู้จัก mind mapping ไหมที่เราแยกออกมานี่คืออะไร โอ้ยเอาช่วยกันทำประกอบกันมา ทีนี้ฟังครูหน้าตาที่ตัวตรง อ่ะคุณครูจะให้ตัวแทน เออเดี๋ยวครูแจกเองให้เดี๋ยวมากันก่อน อ่ะมา
พร้อมแล้ว
ทีนี้ครูจะให้พวกเราแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมาหมุนให้ครบทุกคนแล้วหาได้คำไหนลงตรงนี้สมมติว่าได้คำว่าแขน ได้คำว่าแขน ให้หนูจำแนกลงไปพิจารณาไปว่าคำว่าแขนเนี่ยอยู่มาตราแม่ไหน อ่าแล้วก็หรือว่าออกแบบไปนะออกแบบมายังไงก็ได้ให้รู้ว่าอ่ะอันนี้คำนี้ฉันแยกในมาตราแม่กดนะแม่โกแม่กบใช่ไหมคะเขียวแดง
เขียว
ไปยังไงอ่ะแดงแดงอะไรอ่ะสงสัยอะไร สงสัยในเกมเหรอในเกมก็คือคุณจะให้ทุกคนออกมา ให้กลุ่มตัวแทนออกมาหมดสมมติว่ากลุ่มนี้ได้คำนี้ก็จำแนกคำลงไปเห็นนะ โอเคไหม โอเคอ่ะต่อไปเป่าเดี๋ยวคุณแจกให้ดีก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นคำของกลุ่มกลุ่มนี้นะ ไม่ไม่เอาคำ ใช่กลุ่มนี้ก็ต้องเอาคำของกลุ่มนี้ด้วยนะกลุ่มนี้ก็ต้องเอาคำของกลุ่มนี้ไป โอ้ยไม่น่าอ๋อ อะไร อ่ะจะทำอะไร กินดูดูตรงนี้ อยากกินแม่นะเอาไปไปนี่ให้กันนะอันนี้จะเก็บคะแนนไว้นะในใบงานถ้าใครตอบถูกนะ จบไหมเนาะไปออกแบบเนาะเอาต่อไปกลุ่มสองอ่ะ ไปกันไปเลยเอาหมุนให้หมุนทุกคนค่ะลูกหมุนทุกคน อ่าทำอะไรเนาะเด็กๆ ไป เทปโอเคเอาจำไว้นะลองทำเขาไปเจอไม่ถูกต้องคำว่าเทปทำให้เขาเทปต่อไปกลุ่ม หนึ่งอ่ะตัวแทนให้เขาเร็วเร็วแกตัวแทนเลยไปคะทำแม่ พูดเลย อ่าอะไรเนาะ ชูชีพอ่ะดีนะถ้าเราถ้าเราการทำเพื่อนเยอะเราก็จะได้คะแนนแต่ว่าต้องรู้ด้วยนะว่าตรงตามมาตราต่อไปนะครับกลุ่มกลุ่มหนึ่งอ่ะสองอ่ะ อ่ะ อ่ะโอเค ต่อไปกลุ่มสองอ่ะกลุ่มหนึ่งอ่ะกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเอาเร็วเร็ว ได้ไปเท่โอเคไปเอาสองสอง ปิงแยกให้ดีนะดูดีนะไม่ถูก ดีนะใช่ สามารถมาตราตัวสะกดตรงกลางแล้วเราจะแยกยังไงก็ได้ ให้เวลา สัก สิบนาทีเข้าไปในนี้ด้วย อะไรยอนะก็ได้ เรา ห้า สี่ สาม หนึ่งอ่ะทุกคนยกมือขึ้น ยกมือขึ้นกลุ่มไหนยกมือขึ้นไปให้หนึ่งกลุ่มไหนยกมือขึ้นลบอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูตรวจ ให้เวลาเดี๋ยวครูตรวจทีหลังให้เวลาทีหลัง อ่ะมันจะเป็นรายงานฝากพวกเราไปทำ ด้วยอ่ะวันนี้เราได้เรียนมาตราแม่อะไรบ้าง
แม่กบแม่กบแม่ กบกบ
กบทีนี้คุณครูอยากถามว่าแม่กบมีตัวอะไรบ้าง
แม่อะไรนะ
แม่กบ
มี
แม่กบ กลุ่มไหนมีพยัญชนะอะไรบ้างคอควายอะไรอีกกอไก่
ก็ไก่ขอไข่คนละคัน
กอไก่กอหักอ่ะกลุ่มสองได้ไปหนึ่งคะแนนอะไรไป อ่ะกลุ่มหนึ่งหนึ่งต่อไปแม่กบบ้านพยัญชนะตัวสะกดใดบ้าง
ก็ไม่
คอพานขอช่วยกันได้นะคอพาน โอเคโอ้กันต่อไปแม่กบ อ่ะโอเคกูถามกลุ่มเดียวได้ไปหนึ่งคะแนนก็ไม่ได้ตอนนี้กลุ่มสองมาตราแม่กบมีตัวพยัญชนะตัวสะกดอะไรบ้าง โอเคทั้งหมดกี่ตัว อ่าลองค่ะทีนี้ให้เราพวกเราไปทำงานคุณมั่นใจว่าพวกเราต้องทำได้แน่นอนอ่าครับเอาเก้านะ เก้ายี่สิบห้า เก้าไป สอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไปแยกกัน ตอนนี้พวกเราเปิดทำหน้า หน้าสองก่อน เขียนชื่อตามเขียนชื่อก่อน แรก ลงเขียนชื่อ อ่ะครูก็ฝากให้พวกเราไปทำรายงานเพียงเท่านี้ คาบหน้าโอเคเขียนชื่อเลยค่ะคาบหน้าครูจะ มาตรวจใบงานของเราเราคะแนนมาบอกว่าใครทำถูกใครควรแก้ไขโอเคไหมคะอ่ะตอนนี้ก็จบคาบเพียงเท่านี้ก็เชิญหัวหน้าบอกได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณเรียนตั้งเรียนค่ะเรียนกันนะ
ขอบคุณค่ะคุณครู